สวัสดีครับ พบกับผมนะครับผมนายอันนาย AnScyker นะครับ หรือว่าอะไรวะกับเกม One Piece นะครับผม ตอนนี้เรามาถึง โอเค้กแล้ว part ที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ที่ตอนว่า พี่น้องแตกหักกับ มุกซันจิ เอ้ยเราเปลี่ยนชุดยังวะ ชุดโอเคตามเนื้อเรื่อง
オーダー受けたまわりました。
มีชุดแต่งงานด้วยเหรอเมื่อกี้เห็น
まだごねているのか、我が息子よ。
ยังบ่นอยู่เหรอลูกข้า
気安く呼ぶな。
อย่ามาเรียกพ่อยๆนะเว้ย
俺に親がいるとしても
แต่ไม่มีพ่อแม่อย่างแก
お前じゃねえよ。
いや、
ไม่หรอก
私の血がお前にも流れている。
สายเลือดของข้าไหลเวียนอยู่ในตัวเจ้า เจ้าคือองค์ชายอันดับสาม
お前はジェルマ王国の第三王子だ。我がビンスモーク家がビッグマムと手を組めば、
แห่งอาณาจักรเกลมา หากตระกูลวิสโมกของเราร่วมมือกับบิ๊กมัมแล้วก็ ก็จะได้พลังมหาศาลไว้ในมือ
絶大な力が手に入る。
น่าจะ อืมพันธมิตรปะ
それにはシャーロット家と血縁を結ぶのが条件。
เงื่อนไข ของพวกนั้นก็คือ
だが、
การปองการปองดองของตระกูลเรา
大切な息子たちをあのイカれたババアのところにはやれん。
แต่ข้าจะมอบ พวกลูก
そこで思い出したんだ。
โอ้ยอ่านไม่ทัน พอข้านึกขึ้นมาได้
もう一人出来損ないがいたと。
ว่ายังมีไอ้ห่วยอีกคนหนึ่ง ซันจิ
サンジ、お前は生贄。
เจ้าเป็นแค่เครื่องสังเวย
息子だなんてみじんも思っちゃいない。
ข้าไม่เคยคิด สักนิดเลยว่าเจ้าคือลูกชายของข้า เอ้า
お前が海賊をやってると聞いたとき、
เมื่อกี้ มึงยังเรียกแทนตัวเอง
出来損ないのお前も少しはマシに成長したかと思ったが。
ว่าพ่ออยู่เลย เอ้ย มึงเมื่อกี้มันยังเรียกซันจิว่าลูกอยู่เลย
相変わらずでがっかりだな。
ยังน่าผิดหวังเหมือนเดิมเลยนะ
ビンスモーク家の恥さらしが。
เป็นความอัปยศของตระกูลเราจริงๆ
それに所属することが俺にとっての恥なんだよ。
การเป็นส่วนหนึ่งของพวกแกเนี่ยมันน่าเป็นความอับอายของฉัน
お前たちの全てが俺の思想に反する。
ทุกอย่างของพวกนายอ่ะ มันขับ มันขัดกับความคิดของฉันนะเว้ย
やれやれ。それはこの男の影響か、サンジ。
แหมแหมแหม ได้ได้อิทธิพลจากผู้ชายคนนั้นมาเต็มๆเลยนะซันจิ
イーストブルーのバラティエ、
บาลติแอร์แห่งตระกูลอิสบู
こいつの店にいたそうだな。
ได้ยินมาว่าเจ้าเคยอยู่ร้านเจ้านั่นสินะ
え？
เอ๊ะ
まあ、お前が言うことを聞かなかった最悪の場合だ。
ในกรณีเลวร้ายที่สุดคือถ้าเจ้าไม่ยอมเชื่อฟังข้าก็จะใช้คำขู่ประมาณว่า
そいつの首が飛んでもいいの
หัวของเจ้านั่นจะหลุดออกจากบ่าเมื่อไหร่ก็ได้
などと脅しを使うのは。
โอเค ตายแล้วตายแล้ว
抵抗せず、
เลิกต่อต้านสักที
仲間を諦め、
ต่อใจเรื่องพรรคพวกซะ
結婚を受け入れろ。
ยอมรับการแต่งงานครั้งนี้
それで全てが丸く収まる。
แล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายของมันเอง
しかしまだのたれ死んでなかったとはな。
แต่ก็ยังไม่ได้นอนตายข้างถนน
落ちこぼれのくせして悪運だけは強えようだ。
นี่ก็นะ เป็นการพวกเป็นพวกขี้แพ้แท้ๆ
うるせえ。
แต่ดูเหมือนดวงจะแข็งจริงๆ หนวกหูนะ
おかえり、サンジ。
ยินดีต้อนรับกลับซันจิ
我らがビンスモーク家。
กลับมายังตระกูลของเรา
楽しみだな。
ขออภัยครับ
またお前と暮らせるなんて。
น่าสนุกดีนะ ได้อยู่กับนายอีกครั้งเนี่ย
そうだ。
จริงด้วย
また昔みたいに遊んでやるよ。
มาเล่นกันเหมือนสมัยแต่ก่อนดีไหม
出来損ない。
ไอ้ห่วย โอ้โห ไอ้สีฟ้า มึงจะเจอกูคนแรกเลย
ああ、望むところだ。
เออ คิดไว้อย่างนั้นเหมือนกัน
来いよ、クズども。
เข้ามาเลย
相手してやる。
กูจะเป็นคู่มือให้กับคู่มือเอง ไปเกือบหล่น เงื่อนไขการเอาชนะก็คือจัดการไอ้พวก ป้าดีแต่ปาก เงื่อนไขแห่งการแพ้ก็คือซันจิแพ้ โอเค โอ้ไม่แพ้หรอก โอเค อัพเต็มมาแล้ว เดินเหาะกลางอากาศ เออ โอเค มันจัดนี้มาให้เราก็ ความทรงจำในนรก <coughs> ความทรงจำในนรก ความช้างสาร เดี๋ยว ปลดปลด มาติดสถานะใดๆดีกว่า แค่นี้ละอยู่แล้ว
俺たちのヒエラルキー、
アンチマナー
今一度確認しておかねえとな、サンジ。
ワジェムヒエラルキーとか言ってる時点で話にならねえんだよ。
นี่แค่เดิมนะ อุ้ย โดนรั้วไฟฟ้า
調子に乗るなよ。おい、お前ら、見てねえで俺を守りやがれ。
ダブルジャンプ。
あら、なかなか楽しくなってきたようね。
อืม
なんだこのオフは。
บอกแล้ว มึงจะโดนกูเป็นคนแรก
セル
図に乗るなよ。出来損ない。
ไม่มีเวลามาเล่นหรอก
その出来損ないにやられる気分はどうだ、クソ野郎。
ต้องไปตรงนู้น เนี่ยเหรอ ทำอย่างนี้แล้วไงต่อ
久しぶりね、サンジ。
ไม่เจอกันนานเลยนะซันจิ
どれほど強くなったか
แสดงความแข็งแกร่งให้พวกเราเห็นหน่อยสิ
見せてちょうだい。
โอ้เอาลูกน้องมาขนาดนี้ แค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บ
へえ、あのサンジがこんなに。
เอ๋ ซันจินี่แข็งแกร่งจริงๆนะ
驚い。これがあのサンジだなんて信じられない。
เรคิวล่าถอย เอ๊ะแค่นี้เหรอ <laughs> เฮ้ยเจ็บเจ็บ
お前の言い分は多数弱者のたわごとだ。サンジ、昔からお前の言うことは理解できなかった。王には王たる勝利がある。不条理は貴様だ。
まったくだ。間違いにも拍車がかかってやがる。
โอ้โดนรั้วไฟฟ้า
の違いを見
โอ้ กูโดนไฟรั้วไฟฟ้าเป็นด้าเล่นเลย
一時、まずはよんじにやらせてみたら？見てるのも面白そうじゃない。
อืมอืม
そうだな。まずは余興だ。皮膚も盾にならず、王家のプライドもなく、精神も脆弱。そんなお前が俺に勝てるはずがない。思い上がるなよ、サンジ。
ทำไมเราถึงใช้ท่าไม่ตามไม่ได้วะ
許さねえぞ、サンジの野郎。
อืม
くそ、落ちこぼれのくせに。
บ้าเอ้ย มันแค่สิทธิ์แดนแท้ๆ
てめえはその落ちこぼれ以下ってことだ。思い知ったかい、ヨンジ。
ก็หมายความว่า แกต่ำกว่าสิทธิ์แดนยังไงเล่า
お前が何をしようと無駄だ。失敗作。
ถึงแกจะทำอะไรก็เปล่าประโยชน์ โอ้ย
くそ、
เปล่าเอ้ย
どんだけ頑丈なんだ。
อึดอะไรขนาดนี้
ふん、この程度か？
อืม แค่นี้เหรอ เหนื่อยเหนื่อย
サンジ、
ที่
お前には人質がいることを忘れるな。
อย่าลืมว่า แกมีตัวประกันอยู่นะ
これ以上反撃すれば
ถ้าตอบโต้ไปมากกว่านี้แล้วก็เลือดนองแน่นอน
イーストブルーで血が流れるぞ。
อืม
ったく、サンジの分際で調子に乗るなよ。
เป็นแค่ซันจิแท้ๆ อย่าได้ใจไปหน่อยเลย
やはりお前は
แกยังคงเป็น
出来損ないのままだな、
ไอ้ห่วยจริงๆแต่สนุกละ
サンジ。興ざめだ。
โอ้โห เขาก็ยอมจำนนแหมก็หากูกากเฉยเลย อะไรเนี่ยมาซ้ำเติมเหรอ
手ひどくやられたわね、サンジ。
ตัวเล่นงานทั้งสะบักสะบอมเลยนะ
レイジュ。
เอจู
なぜ戻ってきたの？
ทำไมอีกทำไม
二度と思い出したくもない場所へ。
ไม่ยังสถานที่ อยากแม้แต่จะนึกถึง
せっかくじゅうさんねんまえ、
ฉันอุตส่าห์ปล่อยให้นายหนีไปที่อีสต์บลูแล้วนะ
イーストブルーで逃がしてあげたのに。
ก็สิบสามปีก่อน
自分から戻ってきたのだから、
ในเมื่อกลับมาเองก็เตรียมใจไว้ซะ
覚悟を決めて無駄な抵抗はしないことね。
อย่าขัดขืน ทำอะไรก็เปล่าประโยชน์
さあ、ホールケーキシャトーで結納が執り行われるわ。
เอาละ มั่นจะเกิดขึ้นแล้ว
早く手当てして
รีบไปเตรียมตัวซะ
支度なさい。
เฮ้ยมันคุมคุมถุงชนนี่น่าสงสารจัง